ารควบคู่ไปด้วยอย่างรวดเร็วเนี่ยนะฮะคำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นไปได้เหรอเพราะหลายคนยังไงก็ไม่เชื่อถูกไหมฮะแต่เอาล่ะกู้ภัยก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเพราะผู้หญิงคนนี้คือน้องดาวเริ่มเนี่ยนะฮะมีอาการเนี่ยคือเอาจริงๆเลยก็คือตอนที่สามทุ่มครึ่งเพราะตอนหกโมงครึ่งเนี่ยสามีเพิ่งไปเอาปลาชะโดกลับบ้าน
ค่ะ ดึกแล้ว ค่ะ
หลังจากนั้นห้าทุ่มครึ่งเนี่ยนะฮะก็จะมีการดิ้นหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันข้ามรอยต่อเนี่ยนะฮะไปถึงอีกวันหนึ่ง ในที่สุดต้องเอาเนื้อปลาที่ตัวเองหั่นเนี่ยมาปล่อยที่หนองน้ำขวามือที่คุณผู้ชมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยกลับมาเป็นปกติเอาล่ะถ้าเราถามหมอมั่ง
ค่ะ อืม
เราหลักวิทยาศาสตร์บ้างว่ามันคืออะไรครับหมอกรณีแบบนี้เปิดคลิปผู้หญิงตอนที่เขาถลายไถเถือกหน่อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้ไม่ต้องมองเรื่องผี
อืม
มองแบบเป็นวิทยาศาสตร์เพราะว่าน้องคนนี้เป็นชาวกัมพูชาภาษาไทยก็พูดไม่คล่องเวลาเครียดเป็นไปได้ไหมสื่อสารไม่ได้
ค่ะ
พอสื่อสารไม่ได้นะฮะแล้วมันเกี่ยวยังไงกับตอนมันเกี่ยวยังไงกับปลาชะโดฝ้าย
ประกอบกับไปเห็นตอนที่สามีเนี่ยคุณซกทีเอาปลากลับบ้านแล้วไปทุบหัวในครัว เธออาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าสงสารปลาค่ะ
อ๋อ
คือ
ความเครียดที่มันสะสมเนี่ยมันก็เลยระเบิดตูมออกมา
ความเครียด ใช่ค่ะ
นี่หลักวิทยาศาสตร์นะฮะคุณหมอบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้วงการแพทย์คุณหมอเขาเรียกกันว่าบุคลิกภาพแปรปรวน
ค่ะ
เนื่องจากเครียดสะสมพอไปเห็นภาพสามีทุบหัวปลาก็เลยระเบิดอารมณ์ออกมา ที่สำคัญก็คือมันประกอบกับเขาพูดไทยไม่ได้
อืม
มันก็เลยอือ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 เนี่ยนะฮะแล้วเห็นภาพสามีทุบหัวปลาปลามันก็ต้องกลิ้งอย่างนี้
อืม
มันก็เลยเกิดพฤติกรรมลงมาเป็นแบบนี้อาการแบบนี้เกิดได้กับทุกคนนะฮะหมอบอกเวลาเครียดระบายความเครียดไม่ออกแล้วพูดไม่ได้
ค่ะ
ต้องรีบพาน้องดาวไปพบจิตแพทย์ฮะ ลองฟังเสียงคุณหมอบอกหน่อยฮะ
ทั่วไปก็อาจจะบอกว่าเป็นภาวะผีเข้า แต่ว่าทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจะไม่มีคำว่าผีเข้านะครับ แต่จะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน หรือเรียกง่าย ๆ ว่าบุคลิกภาพแปรปรวนครับ ซึ่งโรคนี้ใครก็เกิดได้นะครับเอ่อเกิดแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกวัยหนึ่งอีกเพศหนึ่งอีกภาษาหนึ่งพูดกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะเกิดจากภาวะความเครียดในจิตใจ ซึ่งผู้ป่วยระบายออกไม่เป็นนะครับ ปกติก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับ แล้วพอไม่ได้ระบายออก พอมีความเครียดหนักๆ ก็เลยเอาเรื่องประสบการณ์หรือเรื่องไม่ดีที่ตัวเองคิด แล้วฝังใจอยู่ในหัวเนี่ยมาแสดงอาการออกทางจิตแทนนะครับ
อ๋อนี่ฮะเออมันมีเหตุผลที่หมอพูดนะฮะ